สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นรูปแม่บ้าน เนี่ยเป็นรูป ทั้งพ่อแม่ พี่น้องเพื่อน <laughs> นะครับแฟนแฝดห้า ทั้งหลายนะครับ และในวันนี้วันนี้ผมก็จะมาแกะน้องมิคุนะครับก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าเป็นน้องมิคุ <laughs> โอเคก็คือ ใน เซตแฝดเจ้าสาวแฝดห้าเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นชุดชุดเนี้ย เป็นชุดหนึ่งที่ผมมองว่าเอ่อเรียกได้ว่าสวยที่สุดเลยนะไม่ เอ่อไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราเห็นโอชิหรือว่าเมน เพื่อนๆที่เป็นเมนมิคุเยอะนะครับเราก็เลยเชียร์เป็นพิเศษไม่ใช่นะครับแต่ว่าการออกแบบชุดรวมถึง เอ่อ character แล้วก็สีต่างๆที่ทำออกมามันแบบลงตัวสุดๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยคราวนี้เดี๋ยว เรามาดูในรางวัลเซตนี้มีอะไรบ้างก็คือจะมีน้อง figure ตัวน้อยนะครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ที่เขาเรียกว่าโชโกโกะ figure นะครับ แล้วก็จะมีอันเนี้ย จะเป็นงาน พวงกุญแจสองงานด้วยกันก็คือจะมีสองลายก็จะเป็นลายที่ใส่ชุดแบบน้องนี้เลย แล้วก็อีกลายหนึ่งจะเป็นลายใส่ชุดแต่งงานชิโรมุกุ อ่าซึ่งเดี๋ยวเซตเนี้ยเขาจะออกใน จะออกเป็น figure ด้วยนะจะออกเป็นเซต figure ด้วยในเดือนสิบเอ็ด นะครับปีนี้เลย แล้วก็เขาก็ปูทางมาแล้วนะครับโดยการที่ทำกระดานภาพมาด้วย นะครับก็จะเป็นเซตนี้เลยที่จะออกมาเป็น figure นะครับ แล้วก็ รางวัลนี้อีก ผมชอบมากรางวัลนี้ ก็คือจะเป็นคล้ายๆเหมือนเฟรมภาพ นะครับพร้อมกรอบ อ่าที่เป็นกรอบกระดาษนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเรามาแกะให้ดูกันเลยว่า มันตั้งยังไงนะครับ ก็จะมีประกอบกันด้วย ภาพเดี่ยวๆอันนี้ ซึ่งเขาใช้กระดาษดีมากนะเป็นกระดาษแบบ ลื่นแบบแบบ แบบด้านอะนะครับคือดูแล้วสวยอะนะครับเนี่ยดูใกล้ๆเป็นกระดาษแบบด้าน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ขาตั้งเฟรม นะเราก็จะมาประกอบกันเลย แล้วสำหรับท่านใดที่ติดตามดูคลิปผมตั้งแต่ ที่ประกอบ คนแรกไปก็คือน้องอิซุกินะครับจะเห็นว่าขาตั้งเนี้ยว่าผมจะประกอบได้นะครับแต่นี่ก็เรามีประสบการณ์แล้ว นะครับเราก็จะใช้เวลาไม่นาน อ่าแค่นี้เสร็จ เราก็จะเอาภาพมาตั้งปึ๊บเรียบร้อย ครับเป็นภาพน้องชิโรมุกุ ครับน้องมิคุในชุดแต่งงานสไตล์ญี่ปุ่นจ๋าๆเลยนะครับอย่างอันเนี้ยผมบอกเลยว่า เดี๋ยวพอเซต figure มันออกนะครับคนก็จะเริ่มตามหานี่กันเยอะดังนั้น ถ้าใครสามารถสะสมตอนนี้ได้ก็แนะนำให้สะสมไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลานั้นเนี่ย figure มันออกมาปุ๊บเนี่ยคนอาจจะมาหาภาพเนี้ยตั้งคู่กับ figure นะผมเพราะว่าผมยังมองว่าเออถ้าเอา figure มาตั้งด้วยเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่ ละมุนมากๆนะครับ โอเค ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูตัว figure กันเลยนะครับ อ่า ส่วนกล่องก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีแบบว่า layer รูปดอกไม้ประจำสีประจำตัวก็คือสีน้ำเงินของน้อง โอเคครับ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็มาแกะกันเลยแล้วกันครับ โอเค ปึ๊บ ออกมาแล้วคุณผู้ชมปึ๊บอ่า นี่ คนคงนึกว่าผมจะเล่นใหญ่ตื่นเต้นไปไหนนะครับ เขาบอกว่างานเนี้ย เห็นในกล่องว่าสวยแล้วนะครับแกะออกมาสวยกว่า โอเค ปึ๊บ อ่าก็จะมีฐานอันหนึ่ง นะครับพร้อมพลาสติกห่อมาให้ปึ๊บก็จะเป็นฐานใส นะครับซึ่งผมชอบมากเวลาวางแล้วมันสวยดีฐานใสนะดีกว่าฐานทึบดำๆหรือว่าสีขาวอะไรเงี้ย แล้วก็จะมี layer ดอกไม้นะครับเป็นลายดอกไม้ดอกซากุระโปรยปลาย
挽回千本桜景義。
เออสำหรับตัวน้องเนี่ยนะครับก็จะมีพลาสติกหุ้มมาให้อย่างดีนะครับซึ่งผมชอบมากเพราะว่าผมสามารถใช้ใช้งานมันต่อได้เวลาพาของเล่นไปเที่ยว เห็นไหมเทปไปติดที่กล่อง ปึ๊บโอเคครับ นะครับเนี่ยพลาสติกก็ห่อน้องมาอย่างดีนะครับมันทำให้ผมเอาไปใช้งานต่อเวลาพาน้องไปเที่ยวได้ด้วย สำหรับท่านใดที่สงสัยว่าทำไมผมต้องพาพา น้องไปเที่ยวนะครับก็คือ อันนี้ผม เอ่อ เป็นเจ้าของเพจพาของเล่นไปเที่ยวนะครับสามารถเข้าไปติดตามพูดคุยเกี่ยวกับ โมเดล figure อนิเมะได้นะครับ ได้ที่เพจ Facebook ตามชื่อด้านล่างนี้เลยครับเป็นภาษาไทยตามตัว นะครับชื่อพาของเล่นไปเที่ยว โอเคก็อันนี้ผมแกะน้องมาแล้ว คุณผู้ชมดูสิครับ ความละมุนความ การลงสีต่างๆคือดีมากจริงๆผมอยากจะบอกว่า เออเซตเนี้ยเหมือนเป็นเซตที่บันได บันไดสปิริตเนี่ย มีโอกาสได้แก้มือนะครับเพราะว่า เออเซตก่อนเนี่ยที่เป็นเซตน้องใส่ชุดซัมเมอร์คือชุดไปเที่ยวเนี่ย คือบอกเลยว่าการลงสีเนี่ย จะมีจุดที่เป็นตำหนิพอสมควรเลยนะครับ อย่างเช่นแบบเออสีผมกับสีโบอย่างเงี้ย มันมารวมกัน นะครับแล้วก็ตามชุดก็จะมีแบบว่าเออสี ขาดขาดหายหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งชุดก่อนเนี่ยพบพบเยอะมากแต่อย่างชุดแรกที่เป็นชุดแต่งงานสากลนะอันนั้นคืองานดีเลย นะครับแต่ว่าเจอชุดซัมเมอร์เนี่ยคือบอกเลยว่าบันไดสปิริตต้องแก้ตัวแล้วแหละนะครับซึ่ง พอมาในเซตเนี้ยก็ถือว่าเขาเขาแก้แก้แก้ได้ดีมากๆนะครับสามารถที่จะลงสีได้สวย นะครับมีแบบลายดอกไม้หลากสีนะครับ ตามเสื้อตามจุดเนี่ยครับ สวยมาก เนี่ยมีทุกจุดเลยนะลายดอกไม้ แล้วก็แบบการลงสีก็ดีอ่ะมีการ มีการแบบไล่สี นะครับเนี่ยคือ ถือว่าดีมากเลยนะเซตนี้เขา ลงสีมาแก้มือกับเซตเซตที่แล้วเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาประกอบฐานเลยครับ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยก็ประกอบไม่ยากนะครับทำ ตัวตัวหมุด ได้กับเข้ากับท่าทางน้องพอดี นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูน้องใกล้ๆกันดีกว่า ปึ๊บนี่ ครับสวยงาม อ่านะครับก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า งานเนี้ย จะสามารถเข้ากับงานจับฉลากที่เคยออกมาแล้วของเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า ได้ ยังไงบ้างนะครับกี่เซตผมบอกผมจะบอกเลยว่า คุณจะเห็นเลยว่าบันไดสปิริตเนี่ยเขาปูทางมาได้อย่างดีนะครับ ซึ่งเรามาดูงานแรกกันเลยครับ งานแรกก็คืองานนี้นี่ อันนี้เป็นกระดานภาพ น้องมิคุ ในชุดแต่งงาน นะครับซึ่งมันก็คือชุดนี้แหละแต่ว่า งานเนี้ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามันออกมาตั้งแต่เซตแรกเลยนะเซตแรกของจับฉลากเรื่องเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าเลย นะก็คือเซตนั้นเนี่ยชื่อเซตว่า By Style ซึ่งออกไปเมื่อต้นปี ต้นปีเมื่อปีที่แล้ว นะครับสำหรับงานนี้ ก็ตั้งแต่เซตที่หนึ่งเลยนะ ก็เรียกว่าชุดนี้มาเลยนะครับ เหมือนเขาปูทางมาอย่างดีนะจนแบบมาเจอที่เซตนี้แล้วก็ทำออกมาเป็นเซต figure นะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะ คือเขาอาจจะแบบประมาณว่า เอ่อ ทำมาแล้วเนี่ยก็รอดูกระแสก่อนถ้าขายดีก็ทำต่อขายไม่ดีก็ไม่ทำก็ไม่มีใครว่านะครับแต่ปรากฏว่าพอมันขายดีนะครับมันก็เลยเอามา ใช้ได้อย่างต่อเนื่อง นะก็ถือว่าต้องยอมบันไดเขาเลยว่าเขาปูทางเซตเนี้ยมาตั้งแต่เซตที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่า โอเคนะครับ นอกจากงานนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกงานหนึ่งที่ สามารถเข้ากันเข้ากันได้ดีมากๆก็คือจะเป็นงานนี้ครับ นี่เลยคุณผู้ชมอันนี้เพิ่งออกเลยนะ เพิ่งออกเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนห้าก็คือวันที่เจ้าสาวเป็นแฝดห้าเนี่ยได้ทำเป็นภาพยนตร์เข้าฉายในที่โรงหนังที่ญี่ปุ่น นะครับก็เซตนี้ออกมาชื่อเซตนี้ก็คือจะเป็นเอ่อชื่อ Meeting You นะครับ ก็เอ่อเหมือนประมาณว่ายินดีที่ได้พบกันแล้วนะครับจริงๆก็พบกับเขามานานแล้ว โอเคครับนี่ครับเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นลายเดียวกับ ตัว figure น้องเลย นะครับพร้อมกับข้อความน่ารักน่ารักนะครับคล้ายๆเหมือนการ์ดแต่งงาน อ่าเราก็จะมาวางคู่กันอย่างนี้ ก็จะเป็นอะไรที่สวยละมุนมาก ครับยังไม่จบครับ เรามีงานนี้อีกงานหนึ่ง อ่า ที่สามารถ เอามาเล่นกับน้องได้อย่างสวยงามอันนี้ก็คือผ้าผ้าปูโต๊ะนะครับซึ่งจะมาจากจับฉลาก เอ่องานจับฉลากเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า ตั้งแต่เซตเนี้ยออกตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่เดือนเจ็ดนะครับวันที่สิบเก้า นะครับอันนี้จะมาในชื่อชุดซึ่งชื่อจะยาวหน่อยนะครับชื่อชุดก็คือ Hey do you want to go to festival with me นะครับก็คือเอ่อเหมือนประมาณว่าน้องถามว่าเฮ้ คุณจะไปงานเทศกาลกับฉันไหมซึ่งธีมหลักๆของเซตเนี้ยจริงๆจะเป็นชุดยูคาตะ กับธีมที่ไปดูดอกไม้ไฟ นะครับแต่ก็มีงานเนี้ย ติดมาด้วยก็คือผ้าปูโต๊ะลายเจ้าสาวแฝดห้าซึ่งตรงกับอันนี้เลยนะครับเป็นเซตใน ชุดเดียวกันเลยอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาจัดให้ดูเข้ากัน นะครับเราก็จะเห็นเลยว่า จริงๆผมก็ยอมรับความอัจฉริยะ นะครับความปูทางของบันไดนะครับ คือเขาปูทางมาล่วงหน้า แล้วก็ฮิตถล่มทลายนะครับฮิตถล่มทลายจริงๆตั้งแต่แบบ เมื่อสองปีที่แล้วอ่ะ นะครับที่งานนี้ออกนะครับ แล้วก็ฮิตถล่มทลายมาจนปัจจุบันจนงานจับฉลากตอนเนี้ยปูทางไปจนถึงเซตที่ห้าแล้วนะครับคือบันไดเขาปูทางยิ่งกว่า มาเวลอีกนะครับอย่างกับจากเฟสหนึ่งนะครับสามารถเล่นไปถึงเฟสสี่เฟสห้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็ เดี๋ยว ผมสัมผัสด้วยตานะครับเดี๋ยวเราก็รู้สึกด้วยใจเดี๋ยวเราก็จะมาบันทึกกันด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影。